ดราม่าสนั่นเพลงใหม่ของน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้อง ซึ่งประเด็นมันก็เกิดมาจากที่ทางผู้จัดการมะเดี่ยวนั่นเองเป็นผู้จัดการของทางบอสโจยมนินทร์ได้มีการไปโพสต์ฟาดถึง FC ปัญญาอ่อนของน้องอุ๋งอิ๋งที่คอยด้อยค่าคนที่นำเพลงน้องไป cover นั่นเองค่ะพี่น้อง และมันก็เกิดดราม่าขึ้นมานั่นเองค่ะ ซึ่งเพลงน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ สาวส่ำน้อยคอยฮักล่าสุดนะคะกับประมาณล้านกว่าวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากๆ ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับเพลงน้องก่อนนะคะ ออกเพลงใดมากกะดัง ออกเพลงใดมากกะปังนะคะ และก็ติดหนึ่งในมาแรงภายใน 1 วันเท่านั้น และประเด็นที่มันเกิดขึ้น เพราะว่าหลังจากที่น้องปล่อยเพลงออกไปก็จะมีศิลปินไม่ว่าจะเป็นในวงหรือว่านอกวงนะคะ ก็มีการอยากจะนำเพลงของน้องไป cover นั่นเอง แต่ประเด็นมันเกิดจาก FC ปยอนะคะหรือว่า FC ปัญญาอ่อนนั่นเอง ไปคอยด้อยค่าคนอื่นนะคะ เรื่องมันเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวสาวเนยจะพูดให้ฟังและมันเกิดดราม่าสนั่นได้อย่างไรนะคะ ก็คือทางผู้จัดการมะเดี่ยวนั่นแหละนะคะ เป็นผู้จัดการของทางบอสโจได้มีการออกมาโพสต์ เป็นโพสต์แรกเนาะบอกว่ามันจะมี FC ปัญญาอ่อนกลุ่มหนึ่งที่คอยไปด้อยค่า คนที่นำเพลงอุ๋งอิ๋งไปร้องต่อ เพลงดังแต่ไม่มีคนเอาไปร้อง เพราะโดนต่อว่าร้องแล้วเกิดการเปรียบเทียบแบบนี้ไงถึงไม่มีใครอยากเอาไปร้อง หยุดพฤติกรรมต่ำๆแบบนี้ได้แล้ว คุณรักศิลปินแบบไหน รักหรือทำลายศิลปินกันแน่แล้วก็ save หลานสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ และหลังจากที่โพสต์ออกไปก็มีคนแชร์คนคอมเมนต์สนั่นมากๆ และทางผู้จัดการก็ได้มีการมาคอมเมนต์ต่ออีกนะคะว่า เพลงอุ๋งอิ๋งดีทุกเพลงกว่าจะได้แต่ละเพลงครูเพลงกี่คนโปรดิวเซอร์กี่คน ที่คอยคัดคอยปรับ ปล่อยออกมาดังทุกเพลง แต่ไม่มีคนนำไปร้องต่อ เฮ้ย เหนื่อยแทนนะคะ แล้วก็มีอีกคอมเมนต์ที่2บอกว่า ที่โพสต์หมายถึง FC ปัญญาอ่อน FC ที่สนับสนุนคนที่เอาไปร้องต่อผมไม่ได้ว่าท่านนะครับ ยิ่งดีเลยถ้าใครเอาเพลงหลานสาวผมไปร้อง ยิ่งจะส่งเสริมให้คนรู้จักมากขึ้น แล้วจะสาวเนยขอจะยกตัวอย่างนะ ยกตัวอย่างของ คอมเมนต์บางคอมเมนต์ที่ไม่เห็นด้วยนะคะจนมันเกิดดราม่าก็มีคนมาคอมเมนต์บอกว่า ก็มีแต่ FC ปัญญาอ่อนที่คุณว่านี่แหละ ก็มีแต่ FC ปัญญาอ่อนที่คุณว่านี่แหละพากันแชร์ เพลงกดไลค์เพลงนั่งปั่นวิวบางคนมีโทรศัพท์ 5-6 เครื่อง บางคนยอมลางานเพื่อจะปั่นวิวให้ลูกสาว จนเพลงได้มาแรงจนเพลงล้านแตก การที่คนอื่นจะเอาไปร้อง บ่มีไผว่าดอกครับ มุมมองของคนแต่ละคนบ่คือกัน เจ้าสิให้เขามาคือเจ้าบ่ได้เด้ผู้จัดการนะคะ FC ปัญญาอ่อนกลุ่มหนึ่งที่ท่านว่าถึงเขาจะฉลาดกว่าคุณ แล้วก็ทุกวันนี้โลกออนไลน์มันไปไกลแล้วนะคะ เจ้าอาจจะตามบ่ทันก็ได้ นอกจากเฟซ YouTube ยังมี TikTok เด้อท่านนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคอมเมนต์ที่ไม่เห็นด้วย และสำหรับใครที่อยากอ่านต่อสามารถไปอ่านได้ในโพสต์ของผู้จัดการมะเดี่ยวนั่นเองนะคะ และต่อมา ก็มีบุคคลท่านหนึ่งนะคะ ได้มีการโพสต์ขึ้นมาเกี่ยวกับประเด็นนี้ และทางผู้จัดการก็ได้มีการไปแชร์ แล้วก็บอกว่าถูกต้องที่สุดครับ เพราะว่าท่านท่านนี้ได้มีการโพสต์บอกว่า เพลงจะดังต้องมีคนสนับสนุนและนำไปร้อง ใครที่นำไปร้องก็เหมือนโปรโมทเพลงให้ศิลปินต้นฉบับ เป็นสิ่งที่ดีจะได้มีคนรู้จักมากยิ่งขึ้น เราต้องขอบคุณและสนับสนุนเขา คนที่เขาเอาไปร้องเขารักและชื่นชอบในเพลงของเรา แต่ละคนมีเสียงร้องและมีเอกลักษณ์ มีเสน่ห์ เสียงแตกต่างกัน หยุดเถอะ หยุดนำไปเปรียบเทียบหรือด้อยค่ากันเลย เพลงทุกเพลงออกมาติดหนึ่งในมาแรงทุกเพลง แต่ไม่มีคนกล้าเอาไปร้อง เพราะอะไรนะคะ คนที่บอกรักและสนับสนุนเป็น FC จริงๆ จะไม่ทำแบบนี้ แล้วก็เซฟอุ๋งอิ๋ง ถ้าจะเป็นเสียงเล็กๆนะคะ ถึงจะเป็นเสียงเล็กๆ ก็อยากจะพูดสักครั้ง พี่น้อง ซึ่งมันก็เกิดแบบนี้ขึ้นนี่แหละ แล้วผู้จัดการก็มีการโพสต์ต่ออีกนะคะ สำหรับคนที่ไม่เข้าใจนะคะ ในประเด็นนี้ก็มีการ ออกมา พูดถึงคนที่มาคอมเมนต์ทุกคน มีคนมาคอมเมนต์ค่ะ มีคนมาคอมเมนต์ในทางกลุ่มกองทัพลำเพลินฤดูกาลใหม่นะคะ มีการมาคอมเมนต์แล้วก็พูดถึงประเด็นที่ทางผู้จัดการได้โพสต์ และผู้จัดการก็ได้มีการแคปมาลงหน้า Facebook ตนเองนะคะ แล้วก็บอกว่า เปิดให้คอมเมนต์หน่อยนะคะ จะเม้นให้ชัดเจน อย่าปิดคอมเมนต์จ้า คือบุคคลท่านนี้โพสต์แล้วก็ปิดคอมเมนต์นั่นเองนะคะ ประมาณนี้ค่ะพี่น้องโพสต์ยาวๆเนี่ยนะคะ เดี๋ยวสาวเนยจะอ่านให้ฟังนะคะ เขาบอกว่า ให้ผมบอกแน่เถาะ มีผู้จัดการวงออกมาโพสต์ว่าพวก FC ปัญญาอ่อนนะคะ ไปด้อยค่าหรือเปรียบเทียบศิลปินที่นำเพลงอุ๋งอิ๋งไปร้อง ผมขอถามแน่นะคะ และเจ้าฮู้จั่งใดว่าเป็น FC แท้บ่ ขอถามแน่ว่าเป็น FC แท้บ่ถ้าเจ้ามีปัญญาเจ้าสิมองออกว่าพวกกลุ่มนั่นนะคะ คือคนที่ชังและบ่มักอุ๋งอิ๋ง ต่างหากนะคะ ถ้าเขาเป็น FC เขารักศิลปินไม่ว่าจะอยู่วงไหนเขาก็มีแต่คนสนับสนุนเพื่ออยากให้เพลงศิลปินที่เขารักดังๆ แต่ตอนนี้ปัญหาโลกแตกมันไม่ได้อยู่ข้างนอกนะคะ มันอยู่ในองค์กรของคุณต่างหาก ที่โจมตีกันเองตอบโต้กันเองไปมา เรื่องเปรียบเทียบแซะกันเอง ถ้าไม่มีหนึ่งมันก็ไม่มีสองสามตามมา ฝากไว้ให้คิดเด้อท่านผู้จัดการนะคะ แล้วพอโพสต์อันนี้ออกไปนะคะ ก็หวังว่าหลายๆคนจะเข้าใจในประเด็นนี้ เพราะว่าในตอนนี้ปัญหาดราม่ามันเกิดจากการที่ว่าผู้จัดการมะเดี่ยวนะคะสาวน้อยก็ขอพูดในมุมมองของผู้จัดการมะเดี่ยวก็คือ มันจะมี FC บางกลุ่มนะคะ ไม่ทราบว่าเป็น FC จริงหรือปลอมก็แล้วแต่นะคะ แต่ขึ้นชื่อตัวเองว่าเป็น FC อุ๋งอิ๋ง ไปคอมเมนต์ด้อยค่าคนที่นำเพลงน้องไป cover นะคะ อุ๋งอิ๋งดีกว่าเสียงไม่ได้อุ๋งอิ๋งเปรียบเทียบไปเรื่อยนะคะ จนมันเกิดประเด็น และก็เห็นได้ว่าเพลงน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นเพลงที่ดังแทบทุกเพลงติดหนึ่งในมาแรง1 ล้านวิว1วันแทบทุกเพลง แต่ทำไมคุณเอาไปร้องต่อน้อยจังคุณเอาไป cover น้อยจัง เพราะอะไรนะคนก็มีการตั้งคำถามในตรงนี้ มันก็เกิดจากนี่แหละ มันมีคนไปด้อยค่านั่นเองนะคะ คนก็ไม่กล้าที่จะแตะต้องเพลงของน้องอุ๋งอิ๋ง จนทำให้คนแวดวงกว้างไม่รู้จักเพลงของอุ๋งอิ๋งนั่นเองนะคะ จนมันเกิดประเด็นดราม่าในตรงนี้ ซึ่งวันนี้ก็มีโอกาสได้มาอธิบายแล้วหวังว่าคนที่ยังไม่เข้าใจอยากให้เข้าใจเยอะๆ และในส่วนของ FC ที่มีการออกมาโพสต์ก่อนหน้านี้นะคะ ในประเด็นที่บอกว่าแล้วรู้ได้อย่างไรว่าเป็น FC จริงหรือปลอม พี่น้อง จะจริงหรือปลอมก็แล้วแต่ แต่เขาอ้างเรียกว่าอ้างเลยก็ได้ถ้าเป็น FC ปลอม อ้างว่าเป็น FC อุ๋งอิ๋ง คนที่เสียหายที่สุดคือน้องอุ๋งอิ๋ง สาวน้อยเพชรบ้านแพงเองนะคะ ไม่ใช่ใครเลย บางคนเป็นแอคหลุม บางคนเป็นคนที่เกลียดน้องก็จริง แต่เขาอ้างขึ้นชื่อว่าเป็น FC น้องอุ๋งอิ๋ง คนก็ต้องคิดว่าเป็น FC อุ๋งอิ๋ง ไม่มีใครที่จะไปสืบประวัติว่าคุณเป็น FC จริงๆไหม ไม่มีนะคะบ่มีไผสิเข้าไปเบิ่งโปรไฟล์ทุกโปรไฟล์ที่ไปด้อยค่าคนอื่นบ่มีไผสิเข้าไปสืบนะคะว่าแท้จริงแล้วบุคคลนี้เป็น FC แท้หรือปลอมนะคะสุดท้ายแล้วก็อยากให้เข้าใจกันทั้งสองฝักสองฝ่ายแล้วก็มาเว้าถึงประเด็นดราม่าเพียงเท่านี้ สุดท้ายนี้ก็ออกมา save น้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็ส่งกำลังใจให้ทางผู้จัดการส่งกำลังใจให้ทางอุ๋งอิ๋งแล้วก็ทางทีมผู้บริหารทุกท่านค่ะ